สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็จะเดินมาดูนายช่างใหญ่ทำงานนะคะ มาดูช่างใหญ่ทำงานค่ะ วันนี้ฮ้อนฮ้อนด้วย FC ร้อนมากๆ เลย ร้อนแบบไม่ โอ้ย คือรอแต่นอผู้บางคนนะ
รอเลยช่างใหญ่
ช่างใหญ่ก็โอ้ย รอคัก
หันใจทันอยู่วัน
หันใจทันอยู่ค่ะ โอ้ย คิดว่าสิบ่ทันพู้นแล้ว
เกือบแล้ว
ป๊าด
เกือบช็อกตายค่ะ
ก่อนสิอันนั้นก็สั่ง
แค่สามตัวยังจะช็อกเลย
สั่งแม่บ้านไว้ก่อนใด
หลายใบก็ยังไม่เห็นจะกรี๊ด
สั่งว่า ป้า
แม่นกนี่ตื่นสะดุ้งเลย
สะดุ้งเลยอะ
หาใหม่ก็บ่ทัน เฮ็ดบาปผู้เฒ่า
ลืมเกือบว่าลูกแลนไปแล้ว ลืมว่าลูกแลน
ลืมข้าว
อ้าว หายกันแบบไม่ได้อันนี้เลยอะ
โอ้ย
มันอีหลีเด้ โอ้ มันตื่นเต้นเนาะ จะบอกว่า ถ้าบอกป้าเขาไว้ว่า ถ้ายายไม่ถูก ยายเป็นลมกลับขึ้นไปเรียกสองคนลงมาถ่ายคลิปยายหน่อยนะ มีการสั่งเขาด้วยนะ ให้เขามาถ่ายคลิปยายด้วยเด้อ ทำไมเหรอยาย โอ้ยาย คันยายบ่ถืก ยายก็สิเป็นลมอยู่ตรงมันนี่แหละ ก็เลยวาจั่งซี้ ก็เลยบอกว่าให้ไปเอิ้นทั้งๆ สองคนมาถ่ายรูปแนวสิ <laughs> ถืกก็สิเป็นลม บ่ถืกก็เป็นลม
เอาถืกดีกว่า
เอาถืกดีกว่า โอ้ยดิ
หัวเชื่อม
สามงวดซ้อนแล้วนะ
ยายสมรดวงดีมาก
ตั้งแต่วันที่ 30 ปีใหม่เลยใช่ไหม แล้วก็วันที่ 16 เอ้ย 17 วันครูอะ ใช่ ลอตเตอรี่ทั้งหมดเลย สามงวดเลย
นี่ทางมันเดินไม่ได้ ไม่เดิน
ตอนแรกก็ได้ 89 ใช่ไหม มันออก 544 ตอนนั้นใช่ไหม ในไลฟ์วันนั้นน่ะ ยายก็บอก FC ว่ายายไลฟ์สดด้วย แต่ 10 นาทีมั้ง ยายบอกให้ซื้อ 644 แต่มันออก 544 ใช่ไหม แล้วก็ยายบอกเขาตัวเดียวด้วย 89 แต่ไม่รู้ FC ถูกไหม ยายก็ไม่รู้ ยายพูดแค่นั้น 10 นาทียายก็ลงไลฟ์ เพราะว่ามันมีคนห้าคน 10 คนดู ก็เลยลงไลฟ์
ก็ยินดีกับคุณยายสมรด้วย
อันนี้รอบที่สาม อันนี้รอบที่สามก็สามตัวท้าย
เอา เนาะ เปิดเครื่องให้หน่อยสิ
รอบที่สอง สองตัวท้าย
จะเชื่อมได้จังไหนล่ะ
เปิดแล้วจะเชื่อมยังไง
เอาแล้ว
เอาแล้วช่างใหญ่กับเสือพาไป
เปิดเครื่องก็บอกยื่นหัวนี่ให้ บอกเปิดเครื่องอยู่ เอามาด้วยไม่หูนะ
บ่ ลุงเพิ่นหิวข้าว
ไม่ได้บอกอะไร บอกเปิด
ตอนนี้บ่ฮู้หยังดอก ตอนนี้รู้แต่ว่าหน้ามืดหิวข้าว
อีกแล้ว
หิวข้าวหน้ามืดเลยลืม
ให้ยายสมรไปซื้อข้าวไม่
ของให้ยายไปซื้อข้าว แต่ยายยังไม่ไปไม่ถึงร้านข้าว
ไปได้แล้ว ไปได้แล้ว
ขอให้ยายไปซื้อข้าว ข้าวเช้าได้ไหมบ้านไปกิน
สองค่ะก็ได้เยอะแล้ว
โอ้ สุดยอดเลยบ่าวมืด สุดสวิง โอ้ แถมของแถมไม่เป็นไร นายช่างเขาบอกว่ายายจะเป็นลม ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งสงสัยช็อกอยู่ตรงนั้น คือจะบ่ได้เห็นเงินดอก ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งคือจะบ่ได้เห็นเงินดอกคือ
ตายก่อน
<laughs> ขนาดสามโตยังเกือบช็อกตายละ โอ้ย ขนาดไอ้สามโตท้ายก็ยังว่า โอ้ย ฮ้องว่าสั่นสิตายแล้ว ปูนมาแล้ว ค่อยๆ เด้อลูก ปึ้ม คนหนุ่มคนแน่นเฮ็ดเวียก ไปอะ เบิ่งบัดนี้ก่อนเนาะ มันใกล้ เดี๋ยวเจ้าเป็นลม ดอกแคก็งามงาม มีปลานึ่งคือสิแซ่บเนาะ ดอกแคแกงส้มก็ได้นะคะ เอฟซี แกงส้มใส่ปลาช่อนใส่กุ้งก็ได้นะคะ แกงส้มดอกแคนะคะ โอ้ย งามค่ะ ยังไงนี่ โอ้ย ดอกแคงาม อ่อนๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ เอฟซี ฝักมันก็กินได้นะเนี่ย ฝักมันก็กินได้เด้อพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะ ดอกแค มีแฮงอยู่ตลอด แฮงคือหลายค่ะ
ยายไปเหยียบของเพื่อนมันหักของเพื่อนเด้
ได้มาชิมดูสิ
ฮะ
มาชิมดูมันเข้ากันเลย
ยายสมอนไปชิมดิ
ขอชิมดู
อืม
ได้
โอ้ผู้ใดละผ้าว่า โอ้ยจะแม่นเนาะ
มันกลมกล่อมดีหรือยัง
ว่ามันแซ่บไหม
อ๋อ
มันผสมถูกสูตรไหม
อืมมันคลุกเคล้ากัน
ผู้ใดละผ้าว่าให้ซิมเบิ่งก่อน ฮะ
เปิดเครื่องมา เครื่องเอาหัวเชื่อมมา
เอาหัวเชื่อม พอละว่าให้ซิมปูนเบิ่งมันเข้ากันยังเพิ่นว่า มันพอดีแล้วบ่เพิ่นว่า คือหูจักว่าแท้
ดนตรีตกแต่ง
เสือ เสือ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ
ไปยกตั้งกี่น่ะ
นั่นไม่ใส่อ่ะ
นี่ใส่อย่างกี่เจ้าส่งชนะเท่า
เปิดแล้วก็
เออบอกก็ดักเกิดน่ะ
โอเค โอเค เดี๋ยวไปเปิดน้ำ
ฮะ
3 นาที
โอ้บอเดอร์